เมื่อรถไถดัดแปลงนั่งขับคันนี้ได้ถอดผานด้านหน้าออก แล้วก็ถอด ผานไถด้านหลังออก แล้วใส่อุปกรณ์ส่วนควบ เหล่านี้เข้าไปแทน ส่วนท้ายนี้ก็จะเป็นกระบะ บรรทุกสิ่งของ อเนกประสงค์ ส่วนด้านหน้าก็จะมีเครื่องสับทางมะพร้าวหรือสับกิ่งไม้ และเครื่องตัดหญ้า ทีนี้เราก็มาดูการทำงานของเครื่องสับทางมะพร้าวกัน จะเห็นว่าเครื่องสับทางมะพร้าวนี้ ใช้งานได้ดีมากนะครับ สับย่อยทางมะพร้าวได้อย่างง่ายดาย แล้วเราก็จะเปลี่ยนจากเครื่องสับทางมะพร้าว มาเป็นตัดหญ้า ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ แค่ เปลี่ยนร่องสายผ่านเท่านั้นเอง ในส่วนของ เครื่องตัดหญ้านี้ ก็ใช้พลังจาก ล้อช่วยแรงเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ ปรับระดับสูงต่ำด้วยรอกสลิงมือโยก แล้วเรามาดู ใบมีดนะครับ ก็เป็นใบมีดแบบพับได้ อันนี้ก็จะดีมากนะครับ เวลาไปโดนหินโดน ไม้แข็งๆ ใบมีดนี้ก็จะพับเองโดยอัตโนมัติและก็ไม่เกิดความเสียหาย ทีนี้เรามาดูการทำงานของเครื่องตัดหญ้ากัน นะครับ ว่าจะใช้ได้ดีหรือไม่อย่างไร ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ ชัดเจนในภาพรวมเนื่องจากว่า ในการถ่ายนี้ นะครับ ก็ถ่ายอยู่บน รถไถนั่งขับนะครับ เพราะว่าถ้าไปยืนถ่ายข้างล่างนี้เกิดอันตราย จากการ สะบัดของใบมีดนะครับ อาจจะไปโดนก้อนหิน หรือโดนเศษไม้ต่างๆนะครับ อาจจะทำให้ได้รับอันตรายได้ จะเห็นว่าการตัดขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นหญ้ารกๆ แล้วก็มี สิ่งกีดขวางต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้แข็งๆ หรือว่าทางมะพร้าวที่วางเกะกะอยู่ อันนี้ก็สามารถตัดไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าใบมีดจะเสียหาย วิธีการก็ ขับเดินหน้าถอยหลังนะครับเราต้องการจะตัดส่วนไหน ก็เดินหน้ารถเข้าไป ก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ เพียงแค่เราสามารถ คอนโทรลการเดินหน้าถอยหลังของรถ ก็เป็นอันใช้ได้ ส่วนระดับสูงต่ำ นะครับก็ เราก็วางลง ให้อยู่ในระดับที่เราต้องการด้วยรอกสลิงมือโยกนะครับ นี้ก็จะตัดไปเรื่อยๆนะครับ ในซอกเล็กซอกน้อยใกล้ๆกับเสา ก็สามารถตัดได้ หรือว่าใกล้ๆกับ ไม้ผลที่เราเพิ่งปลูกใหม่ๆนะครับก็ต้อง ใช้ฝีมือหน่อยนะครับ จะเห็นว่าตัดได้ ไม่แพ้ เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายเลยนะครับ ในรายละเอียดต่างๆนะครับก็ ขึ้นอยู่กับฝีมือการควบคุมรถนะครับเดินหน้าถอยหลัง ส่วนว่า ความเนียนนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่า เราวางใบมีด ให้ขนานกับพื้น นะครับ ขณะที่เราติดตั้งนะครับ ตัดได้ เนียบเนียน ไม่แพ้เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายเลยล่ะครับ นี่ก็เป็นผลงานที่ถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชม ในช่องรถไถวัยเกษียณนะครับ